สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา ถ้าคุณชอบรถบัสรถบรรทุก และยานพาหนะที่ขับเคลื่อนโลกใบนี้อยู่คุณมาถูกที่แล้วครับวันนี้มีเรื่องน่าสนใจมากๆ มาคุยกัน คุณเคยเห็นรถบัสที่รวมเอาความทนทานแบบญี่ปุ่น กับวิศวกรรมชั้นยอดของเยอรมัน เข้าด้วยกันไหมครับ วันนี้เราจะพูดถึงรถบัสที่หลายคนอาจสงสัยว่าเป็นของใครแน่ นั่นก็คือ Mercedes-Benz Hino Bus ขออธิบายก่อนว่า Mercedes-Benz กับ Hino เป็นบริษัทคนละเจ้ากันเลยนะครับ Mercedes-Benz มาจากเยอรมนีเป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความหรูหรา และเทคโนโลยีระดับสูง ส่วน Hino เป็นบริษัทญี่ปุ่นในเครือโตโยต้าที่โดดเด่น เรื่องความทนทานและเหมาะกับงานหนัก เพราะงั้นเวลาเราพูดถึง Mercedes-Benz Hino Bus เราไม่ได้หมายถึงว่าทั้งสองบริษัทร่วมมือกันโดยตรงนะครับแต่ในหลายประเทศ โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตะวันออกกลาง หรือแอฟริกาผู้ประกอบการจะสั่งทำรถบัสแบบพิเศษ เช่นใช้โครงและเครื่องยนต์ของ Mercedes-Benz แล้ว เอาไปติดตัวถังของ Hino หรือในบางกรณีก็สลับกัน ทำแบบนี้เพื่อให้ได้รถที่เหมาะกับสภาพถนนงบประมาณและการใช้งานเฉพาะทาง มาเจาะลึกกันสักหน่อยครับ ถ้าเป็นแชสซีของ Mercedes-Benz ก็จะได้โครงสร้างที่แข็งแรงระบบช่วงล่างลมระบบเบรก ABS และเครื่องยนต์วางด้านหลังรุ่นที่นิยมกันมาก เช่น OM457 ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความแรงประหยัดน้ำมันและทนทานต่อการใช้งานระยะไกล ส่วนตัวถังของฮิโนจะเน้นเรื่องการใช้งานง่ายซ่อมง่ายราคาไม่แพงจุดเด่น คือออกแบบภายในเรียบง่ายใช้งานได้จริงเหมาะกับการวิ่งในเมืองหรือวิ่งไกลที่ต้องรับผู้โดยสารจำนวนมากทุกวัน ผู้ประกอบการจำนวนมากชอบการจับคู่แบบนี้เพราะเหมือนได้ของดีจากทั้งสองโลก พื้นฐานเครื่องยนต์เยี่ยมจากเยอรมันกับความง่ายและประหยัดจากญี่ปุ่น บางคันจะติดโลโก้ Mercedes-Benz ที่ท้ายรถแต่ใช้ตัวถังหน้าตาแบบฮีโนขึ้นอยู่กับว่าประกอบจากที่ไหนใครสั่งทำและใช้ชิ้นส่วนอะไรเป็นหลัก รถบัสแบบนี้มักใช้เป็นรถโดยสารประจำทางรถโรงเรียนหรือรถเช่าเหมาคณะใหญ่ คนขับส่วนใหญ่ชอบเพราะขับลื่นเบรกดีส่วนเจ้าของรถก็ชอบเพราะดูแลรักษาง่าย และอะไหล่ตัวถังฮิโนหาง่าย ในหลายประเทศ มันก็คล้ายๆกับเอาภายใน Lexus ไปใส่โครง Land Rover ได้ทั้งความหรูและความแกร่งในคันเดียว แน่นอนครับบางคนอาจจะชอบรถบัสแท้ๆเต็มระบบของ Mercedes อย่างรุ่น Travego หรือ Hino รุ่น AK หรือ FB ที่ประกอบมาทั้งคันจากโรงงานเลยแต่สำหรับคนที่ต้องบริหารกองรถเยอะๆรถแบบลูกผสมก็ถือว่าคุ้มค่ามาก ถ้าวันไหนคุณเห็นรถบัสที่มีโลโก้ทั้งเบนซ์และฮิโนลองสังเกตดีๆนะครับคุณอาจจะได้เห็นงานประกอบพิเศษที่รวมข้อดีจากทั้งสองฝั่งเอาไว้ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับว่าเคยเจอหรือเคยนั่งรถแบบนี้ไหม